ให้เสียงภาษาไทยโดย
ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำสตูดิโอ
ไมค์ดำสตูดิโอ หนักสินะวันนี้ ธรรมดาแหละที่จะพูดไม่ออกตอนแรกๆนะ แต่อยากให้รู้ว่าฉันมาที่นี่เพื่อช่วยนะ ฉันเคยนั่งตรงนั้นมาแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องรีบ ปรับตัวให้คุ้น
ปรับให้คุ้นกับอะไร
พระอัจฉริยะ รู้หรอกนะว่ารู้
<laughs> เล่นมุกใช่ไหม
ฮาแตกนะ ฮ่าฮ่า
ผมตายแล้วเหรอ
เปิดออกกันเลย อาชีพตำรวจกินส่วนมีโอกาสโดนยิงแสกหน้าสูงมาก
นั่นไม่ใช่ผม
ถามจริง รูปหล่อ รู้สึกยังไง ที่กำลังจะไปรับคำพิพากษา ชิวๆเหรอ มั่นใจว่าจะได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าตุ้มๆต่อมๆว่าจะโดนเตะลงนรกแล้วฮะ ก็ว่าแล้ว คุณโชคดีนะนิก มีฝีไม้ลายมือแบบที่เราต้องการเลย เลยมีทางเลือกมาเสนอ ระหว่างขึ้นไปเสี่ยงดวงกับการพิพากษา หรือจะเป็น ร่วมงานกับ R I P D
R I P D
กองงานตำรวจผี
ตำรวจกวดผี แซบดี
สรุปง่ายๆ มันมีคนตายที่หัวหมอหลบหนีการพิพากษาได้นะ เราต้องจับส่งลงไป ในที่ที่มันต้องไป อายุงานร้อยปี ถ้าตกลงเราจะส่งคุณกลับไปบอสตันถิ่นคุณ
ตกลง
แบบนั้นมันไม่ได้อะไรขึ้นมา
ไม่ได้ได้ไงแล้วผมตกลงไปแล้ว
รู้ว่าคิดอะไรอยู่ อยากแก้แค้นกับกู้ชีวิตและกลับไปหาจูเลีย
อ๋อเปล่า คุณจะให้ผมช่วย ผมก็ช่วยไง
คิดว่าฉันอ่านคุยไม่ทันงั้นเหรอ ฉันรู้ทุกอย่างทุกซอกมุมในชีวิตของคุณ อย่าเอาโอกาสนี้ไปใช้สูญเปล่านะนิก จงรำลึกเอาไว้ว่าเราช่วยเซ็นรับรองให้คุณได้ในวันพิพากษา โอเค เหมือนคุณเข้าใจข้อเสนอแล้วล่ะนะ มีอะไรจะถามไหม
ทำไมเปิดเพลงเนี้ย
ไม่รู้สิ เปิดอยู่เพลงเดียว เหมือนมันช่วยผ่อนคลายคนได้
ลุยกันเลย
เข้าท่า เจ็บนิดนึงนะ
แม่ง